สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปแบบรีบๆนะคะสำหรับ สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง สี่ทับสาม นะคะ สำหรับงานในสัปดาห์หน้าที่กำลังจะมาถึงเดี๋ยวเราจะทำงานพร้อมกัน แต่อันนี้นักเรียนต้องลองฝึกก่อนนะคะ อ่า เทคนิคมันจะมีสองคำคู่กัน หน้ากับคำหลังจำไว้ว่าคำหน้าคือพู่กันนะคะหน้าของพู่กันคำหลังก็คือกระดาษเช่นอันแรกเป็น wet on wet หมายความว่าพู่กันช่ำๆเปียกๆกระดาษที่เปียกแรกเห็นไหมครูแน็คจะเอาน้ำทาเฉยๆก่อน แล้วค่อยเอาพู่กันจุ่มสีชุ่มๆทาลงไปตรงเนี้ยสีที่ได้จะบางแต่ว่าสีจะค่อนข้างนุ่มนวลนะคะ น้องจะไหลไปรวมกันจะนุ่มนวลที่สอง wet on dry หมายความว่าพู่กันที่ชุ่มลงบนกระดาษที่ แห้งถูกต้องค่ะงั้นอันนี้เราไม่ต้องทาน้ำก็คือใช้พู่กันผสมสีชุ่มๆแล้วทาลงบนได้เลยนะคะ ช่องบนครูแน็กทำสีเดียว ช่องสองครูแน็กทำแบบสองสีนะคะ นักเรียนก็ลองทำแบบเดียวกันนะ แบบที่สาม dry on wet นะคะสองเทคนิคหลังนี้พู่กันจะค่อนข้างแห้งและฝืดหน่อย มีน้ำแต่เห็นป้าปลายพู่กันแตกๆ หมายความว่าไม่ได้ฉ่ำมาก นี้เนื้อสีจะค่อนข้างหนักนะ เราก็ทาน้ำจางๆลงในกระดาษก่อน แล้วก็เอาพู่กันปาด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 กับจานสีให้สีค่อนข้างแห้งแล้วเทลงไปทาลงไปนะคะ ที่ได้ก็จะมีความชัดมากกว่าจะไม่ฟุ้งเท่าที่ผ่านมานะคะ แล้วสุดท้าย จะเป็นรูปแบบ dry on dry ก็คือพู่กันแห้งบนกระดาษที่แห้งจะเห็นชัดเลยก็คือน้องมันจะ ค่อนข้างเฟื่อนๆแห้งๆงานเราก็จะแห้งๆหน่อย แต่สองอย่างสุดท้ายมันจะมีข้อดีตรงที่มันเอาไว้ตัดความคม ตัดขอบตัดความชัดได้วันสองเทคนิคแรกนะคะเหมาะสำหรับการทำอะไรเป็นพุ่มๆปุ้มๆก้อนเมฆต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องการตัดภาพให้ชัด เช่นตึกขอบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอให้แห้ง เป็นต้นไม่ได้หมายความว่าใช้เทคนิคเดียวรวมกันแต่เราต้องใช้ให้เหมาะสมลองทำดูนะคะ